เนี่ยเวลาจับโฟกัสเนี่ยเห็นไหมครับ มันโฟกัสได้เร็วเห็นไหมครับ ผมว่ากล้องตัวกล้องโทรศัพท์เนี่ยมันก็เหมือนสายตาคนเว้ย อ่ะแล้วมาดูตัวหลักแสนเนี่ยตัวอย่างเงี้ยตัวเป็นแสนนะครับเป็นตัวอย่างเงี้ยตัวเป็นแสนนะครับเนี่ยดูนะ เขาบอกว่าแบบนี้มันจับแล้วมันเร็วเร็วกว่า ก่อนจะไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ นะครับมีเพื่อนๆสมาชิกนะครับสอบถามมาว่าพี่โทนครับอยากรู้ว่ากล้องเนี่ยแบบไหนมีราคาแบบไหนเขาเล่นกันแล้วควรจะใช้กล้องแบบไหน ผมเองเนี่ยต้องบอกก่อนว่า ผมไม่ได้มีความรู้เรื่องกล้องเยอะแยะมากมายแต่ผมรู้ว่าแบบไหนเขาเล่นกัน รู้ว่าแบบไหนมันเก่ารู้ว่าแบบไหน มันใช้ดีใช้ไม่ดีผมรีวิวแล้วกันอ่ะนี่คือเอามาให้ดูบางส่วนเป็นกล้องที่ผมซื้อและสะสมไว้ แบบเนี้ยอย่างเงี้ยแพงที่สุดก็คือเขาเรียกว่า ไซส์เกลียวเนี่ยและสีเขียวขี้ม้าเนี่ยถ้าสภาพสมบูรณ์แบบเนี้ย นะครับตัวหนึ่งราคาหลักแสนนะครับแบบนี้เป็นเหมือนกันนะครับแต่อันนี้เป็นสีดำเขาเรียก body ดำ นะครับอย่างนี้ก็หลักแสนถ้าสวยๆสมบูรณ์นะครับเนี่ยนะครับข้อมูลเชิงลึกเนี่ยผมต้องบอกก่อนว่าผมไม่แน่นนะ แต่ผมจะรีวิวจากประสบการณ์ผมถามว่าดูอย่างไรว่ากล้องดีไม่ดีนะครับผมว่าสายตาเราดีกว่านะครับสายตาเราเดี๋ยวผมทดสอบให้ดูว่ามันต่างกันตรงไหนพร้อมแล้วไปดูครับผมถนัดในไซส์ในอย่างนี้คือ 8x นะครับเดี๋ยวมาดูนะเดี๋ยวมาดู เนี่ยเวลาจับโฟกัสเนี่ยเห็นไหมครับ มันโฟกัสได้เร็วเห็นไหมครับ ผมว่ากล้องตัวกล้องโทรศัพท์เนี่ยมันก็เหมือนสายตาคนเว้ย คือกล้องดีๆเนี่ยเขาจะไว้ส่องพระเนื้อผงกันผมให้ดู นะครับเนี่ยคุณสอดกล้องเข้าไปนะ เนี่ยเห็นไหม เนี่ยโฟกัสมันจับเร็วเห็นไหม แล้วมันกว้างคือประเด็นที่ผมชอบคือหนึ่งเลยเนี่ยคุณดูนะ เนี่ยมันกว้างเห็นไหมครับเนี่ยมันแล้วมันเห็นเนื้อชัด นะครับเห็นไหม แล้วมาดูตัวหลักแสนเนี่ยตัวอย่างเงี้ยตัวเป็นแสนนะครับเป็นตัวอย่างเงี้ยตัวเป็นแสนนะครับเนี่ยดูนะ เขาบอกว่าแบบนี้มันจับแล้วมันเร็วเร็วกว่า มันนิ่งแต่ความถนัดของแต่ละคนมันไม่เท่ากันคือเนี่ยผมต้องบอกว่าถามว่านิ่งไหมนิ่งมากเนี่ยนิ่งมาก เห็นไหม ภาพชัดคมเห็นไหม คมนิ่งมากนะครับเนี่ยเห็นไหมนิ่งแบบนิ่งเปี้ยเลยไหม เนี่ยนี่คือสมเด็จนะครับเนี่ยนิ่งมาก แต่นะนี่อย่างแพงกล้องแพง แต่เวลาผมใช้ไลฟ์สดเนี่ยผมจะบอกว่าผมใช้ตัวนี้ครับ นี่ผมใช้ตัวนี้ นี่ครับ 6x กว้างเข้าไปอีกเห็นไหมกว้างเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันจอขยายถามว่านิ่งไหมมันก็ผมว่ามันก็ระดับหนึ่งนะครับแต่มันไม่นิ่งเป๊ะเลยกว่าจะจับโฟกัสอยู่เนี่ยมันก็จะใช้นิดนึงเนี่ยอย่างนี้นะครับเห็นไหมมันจับโฟกัสช้าไหม แล้วเราไปดูเนี่ยอย่างนี้เป็นไซส์รุ่นแบบนี้เป็นตัวเก่าเหมือนกันอย่างนี้ต้องมี50ปีนะอายุเนี่ยอันนี้ก็ 6x นะครับ 6x นะครับเดี๋ยวเราส่องดูว่า เห็นไหมโฟกัสมันจะเร็วกว่าเห็นป่ะแต่ผมไม่ได้บอกว่าอันไหนดีไม่ดีอย่างนี้ถูกนะอย่างนี้ไม่แพง อย่างนี้ไม่แพงอันนี้ตัวเก่านี่ รุ่นนี้เนี่ยมันเป็นแบบนี้แต่มันเป็นไซส์ใหญ่ก็ไซส์ 6x นะครับเดี๋ยวดูปึ๊บเห็นไหมมันเร็วเห็นไหม มันจะโฟกัสเร็วเห็นไหม เห็นไหมนี่เวลาคังเลยอะ นี่จับโฟกัสเร็วเห็นไหม นี่คือการจับโฟกัสของกล้องมาดูอันนี้ผมก็ชอบ 6x Docter นี่ด็อกเตอร์นะจับโฟกัสนะดูนะยี่ห้อด็อกเตอร์นะ เปิดเห็นไหมมันนิดนึงเนี่ยเห็นไหมเวลา ปึ๊บ เนี่ยกว่ามันจะนิ่งมันจะนิดนึงอ่ะ กึบนึงอ่ะ นะครับ โอเคทั้งหมดทั้งมวลเนี้ย ผมไม่ได้บอกว่าอันไหนดีกว่ากันไม่ได้บอกเลยว่าอันไหนดีกว่ากันแต่ผมมีความถนัดแบบนี้ซึ่งเมื่อก่อนผมใช้กล้องตัวนี้ ซึ่งเป็นไซส์เกลียวเนี่ยเป็นไซส์เกลียวเงี้ยนะครับ เนี่ยเห็นไหมผมจะสลักชื่อไว้ด้วยนะโทนบางแคนะเซียนรุ่นเก่าๆเขาจะแหมมีชื่อเป็นของตัวเองอะไรประมาณนี้นะครับเขาจะทำแบบผมก็ทำตามเลียนแบบเซียนโบราณนั่นแหละว่าง่ายๆ ตอนนี้ ทำไมผมถึงมาใช้อันนี้เพราะว่าหน้าจออันนี้มันกว้างกว่า นะครับ อย่างเงี้ย มันเป็นกล้องแพงก็จริงแต่หน้าเลนส์มันแคบ อันนี้ไว้ส่องพวกพระสมเด็จพระเนื้อผง นะครับแต่อันนี้ส่องได้ทุกวันสบายตานะครับ ผมไม่ได้บอกเลยว่าของแพงมันจะต้องดีนะถ้าให้ผมเลือกใช้อย่างเงี้ยแพงครับอย่างเงี้ยตัวหนึ่งหลักแสนเนี่ยอย่างเงี้ยที่ผมถือบนมือเนี่ยอย่างเงี้ยสามตัวเนี้ยตัวหนึ่งหลักแสนหมดนะครับกับแบบเนี้ยตัวหนึ่งหมื่นกว่าบาทนะครับแบบเนี้ยหมื่นกว่าบาท 20,000ไม่เกินนี้ผมว่านะที่เขาขายกันเนี่ย ผมเลือกใช้แบบนี้เพราะว่าผมมีความรู้สึกว่าแบบเนี้ยมันส่องแล้วมันสบายตา ซึ่งเช่นเดียวกันครับในอนาคตถ้าผมจะทำกล้องนะครับผมมีโปรเจกต์ที่จะทำกล้องนะในอนาคตถ้าผมจะทำผมก็จะทำ2แบบก็คือ ผมจะทำแค่ 10x กับ 8x เท่านั้นแหละนะครับ10เท่าขยาย10เท่ากับ8เท่าผมมองว่ามันใช้ได้จริงๆนะครับนี่คือบางส่วนของกล้องที่ผมมีนะครับก็ส่วนมากกล้องที่ดีๆเขาก็บอกว่าจะเป็นเยอรมันนะครับคือผมถนัดแบบนี้ผมชอบแบบนี้ผมใช้แบบนี้ผมก็เลยรีวิวตามที่ผมมีนะครับแต่บอกว่าไอ้ตัวมึงเป็นแสนๆเนี่ยอย่างนี้คุณมีคุณมาขายผมนะ สวยๆแบบนี้ตัวหนึ่งเป็นแสนนะสวยๆสวยๆคืออะไรนะครับ body ต้องไม่เป็นรอยนะครับเลนส์ต้องไม่เป็นรอยแล้วเลนส์พวกนี้มันจะมีกาวเฉพาะของเขานะครับอันนี้ของคนที่เขาดูเป็นนะระวังโดนปลอมนะพวกกล้องเนี้ยเนี่ยพวกเนี้ยพวกไซส์พวกเนี้ยผมเห็นลงของปลอมเต็มเลยผมไม่ได้มีความชำนาญนะแต่ผมเลือกซื้อกับคนที่มีความรู้ความสามารถนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าการรีวิวกล้องเนี่ยนะครับผมเองก็ไม่ถือว่ามีความเชี่ยวชาญนักนะครับแต่ว่าก็พอรู้แล้วกันนะครับก็วันนี้ สิ่งที่เพื่อนๆอยากจะให้ผมรีวิวผมก็ทำให้แล้วเนาะก็ อย่าเอาไปดราม่านะว่าเอ้ยทำไมคุณบอกว่าอันนี้ไม่ดีผมใช้อันนี้ไม่เห็นมันเป็นอะไรอันนั้นมันเรื่องของคุณคือตาใครตามันแต่ผมถนัดแบบนี้โอเคนะไม่ดราม่านะไม่โกรธกันนะไม่ใช่ไปบอกอันนี้แล้วอันนี้ดีอันนี้ไม่ดีไม่ใช่แต่ถ้าเลือกจะสะสมให้มันมีมูลค่าอย่างเงี้ยสะสมแล้วมีมูลค่านะครับเขาเล่นกันนะครับแต่ ยี่ห้ออื่นหรือว่าอะไรอื่นเนี่ย ผมไม่รู้ว่าเขาเล่นกันยังไงไงแล้วผมก็ไม่มีความชำนาญนะแต่ว่าผมชอบแบบนี้นะครับโอเคประมาณนี้ครับขอบคุณครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยถ้าชอบคลิปแบบนี้เดี๋ยวจะมารีวิวให้แบบเน้นรายละเอียดเข้าไปอีกนะครับไป
เพราะเราคือมืออาชีพ เราจะสร้างมูลค่าสิ่งเหล่านี้ให้แก่คุณ เพียงแค่คุณสนใจออกบัตรรับรองพระแท้ พระเครื่องและวัตถุมงคลของคุณจะไม่เป็นแค่ของเก่าที่ไร้ค่า แต่จะมีมูลค่าและราคาซื้อขายที่เป็นไปตามมาตรฐานสากลนิยม บริษัทพระเครื่องเมืองไทยจำกัด ถูกทาง มาตรฐาน สากลนิยม